สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับการรีวิว DX อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งของที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายนะครับ น่าจะนะของ Kamen Rider Build นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นคือ DX KILLBUS Spider นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ผมว่าทุกคนน่าจะลืมกันไปแล้วนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงได้นานเหลือเกินนะครับ ประมาณ 5 ปีถึง 6 ปีได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูของด้านในและการรีวิวก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลย ครับผมและนี่ก็จะเป็นหน้ากล่อง box art ของเขานั่นเองนะครับผม Kamen Rider Killibuss นั่นเองนะครับ ด้านหลังนะ ไม่มีอะไรบอกเลยนั่นเองนะครับ มีแค่ art ของตัวเองนั่นเองนะ ครับผมนี่ก็เป็นของทั้งหมดนะครับที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี bottle ของ Spider แล้วก็เจ้า Killibuss Spider นั่นเองนะครับ detail ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับสำหรับเจ้าตัว Killibuss Spider นั่นเองนะครับ detail ต่างๆนั่นเองนะ ถือว่าสวยนะครับผม
俺はキルバス。エボルトとは昵懇の中でね。あいつが俺から奪ったパンドラボックスを取り返しに来た。
この方がクールだ。さあ、エボルトをカールか。パンドラボックスの復活だ。
ครับผมก็จะมีเสียงพากย์ของเจ้า Killibuss นั่นเองนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรานำไปเล่นกับเจ้า Build Driver ดีกว่านะครับ ว่าจะมีเสียงอะไรประมาณไหนกันบ้างนะครับผม
キルバススパイダーフィニッシュ。
俺はお前と違ってこの世に何の未練もない。この箱の力でビッグバンを引き起こし、全てを滅ぼす。宇宙と心中して無に帰るなんて最高じゃねえか。この星もそして宇宙も全て破壊してやる。俺の力を思い知るがいい。生きてたか、エボルト。
ครับผมและนี่จะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของเจ้า DX KILLBUS Spider นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX KILLBUS Spider นั่นเองนะครับผมเจ้า DX ชิ้นสุดท้ายของซีรีส์ Kamen Rider Build นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผมนะครับที่มีต่อเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามีความน่าซื้อมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยครับเรื่องสีและ detail นะครับเจ้าตัวนี้ลงสีมาให้ได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ก็เทียบเท่ากับในซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับเรื่องสีนั่นเองนะครับผมกิมมิคและลูกเล่นนะครับเจ้าตัวนี้มันจะเหมือนเจ้า Cross Dragon นั่นเองนะครับจะเป็นการเสียบแล้วก็พับนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะครับไม่ได้ว้าวหรืออะไรมากมายนะครับผมแล้วก็3ครับเรื่องเสียงแสดงเจ้าตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างที่จะพอดีนะครับไม่ได้มากจนเกินไปและน้อยจนเกินไปนั่นเองนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคา pre ของเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 นะครับผม น่าจะอยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันออกมาผิดช่วงเวลาไปหน่อยนะครับมันก็เลยแลดูจะเงียบๆนั่นเองนะครับผมครับผมคลิปรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า